คุณกำลังฟังช่องตับวาไรตี้ สุขภาพดีไม่มีตับพัง รวมสาระสุขภาพตับแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง มีหลักฐานอ้างอิงทุกข้อมูล
สัญญาณเตือนโรคตับที่วงการแพทย์แนะนำว่าคุณต้องรีบรู้ก่อนสาย สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตับวาไรตี้พอดแคสต์ที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิดเรื่องสุขภาพตับของคุณ วันนี้ผมอยากจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลัง ในมุมที่น้อยคนจะเคยเห็น เพื่อให้เราเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของอวัยวะที่ชื่อว่าตับอย่างแท้จริงครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งครับ คุณหมอเล่าให้ฟังว่า ในอาชีพของท่าน ท่านได้พบเจอผู้ป่วยมากมายที่เข้ามาด้วยอาการต่างๆ ตั้งแต่ปวดท้องเล็กน้อย จนถึงภาวะวิกฤต และส่วนใหญ่แล้ว อาการเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับตับ โดยที่ผู้ป่วยไม่ทันได้รู้ตัว คุณหมอเล่าเรื่องของผู้ป่วยรายหนึ่งให้ผมฟังครับ ผู้ป่วยคนนี้เป็นชายวัย 40 กว่าๆ ดูภายนอกเป็นคนสุขภาพดี ทำงานเก่ง ไม่มีประวัติโรคประจำตัวที่ร้ายแรง แต่เขามักจะรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียกว่าปกติ ผิวพรรณก็ดูหมองคล้ำขึ้น จนคนรอบข้างเริ่มทัก เขาก็คิดว่าคงเป็นเพราะทำงานหนัก หรือพักผ่อนน้อยไปหน่อย ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเริ่มมีอาการตัวเหลือง ตาเหลือง และรู้สึกแน่นท้องผิดปกติ เมื่อไปพบแพทย์และตรวจอย่างละเอียด ผลปรากฏว่าเขามีภาวะตับวายระยะท้าย คุณหมอเล่าว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้ามาก เพราะผู้ป่วยไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด หรือมีสัญญาณเตือนอะไรที่ชัดเจนมากก่อนเลย เขาจึงไม่ได้สนใจมัน จนกระทั่งสายเกินไป นี่คือความจริงที่ผมอยากให้ทุกคนรับรู้ครับ อาการตับพังมักเป็นภัยเงียบที่มาแบบกระทันหัน หลายคนเข้าใจว่าถ้าตับมีปัญหาจะต้องรู้สึกเจ็บปวดที่ท้องด้านขวา หรือมีอาการผิดปกติที่เห็นได้ชัดเจน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตับเป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์มาก มันสามารถทำงานได้อย่างหนัก แม้ว่าจะถูกทำลายไปแล้วกว่า 70-80% มันจึงไม่ค่อยส่งสัญญาณเตือนอะไรออกมาให้เราเห็นเลยครับ จนกว่าจะเข้าสู่ระยะรุนแรงจริง ๆ นั่นแหละครับ สัญญาณเตือนโรคตับที่ชัดเจนอย่างตัวเหลือง ตาเหลือง หรือท้องบวม ถึงจะเริ่มปรากฏให้เห็น ในมุมมองของแพทย์แล้ว นี่คือสิ่งที่น่าห่วงที่สุดครับ เพราะคนส่วนใหญ่จะมาถึงมือหมอในวันที่สายเกินไปแล้ว แพทย์จึงทำได้แค่รักษาตามอาการ หรือพยายามยื้อชีวิตไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ คุณหมอเล่าว่า อาการเล็กๆน้อยๆอย่างอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียที่แก้ไม่หาย หรือการมีผิวพรรณที่ดูหมองคล้ำ บางครั้งมันคือเสียงเตือนจากตับที่กำลังทำงานหนักเกินกำลังครับ แต่คนส่วนใหญ่จะมองข้าม เพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนวัยทำงาน ยิ่งมีไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ กินอาหารไม่เป็นเวลา หรือชอบสังสรรค์ ก็ยิ่งทำให้ตับต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก คุณหมอยังเปรียบเทียบให้ฟังว่า ตับก็เหมือนนักวิ่งมาราธอนครับ ถ้าเราให้เขาวิ่งอย่างหนักทุกวัน โดยไม่มีวันพัก ไม่มีอาหารดีๆ และไม่มีการดูแลอย่างถูกวิธี สุดท้ายแล้วเขาก็จะเหนื่อยล้า หมดแรง และล้มลงในที่สุด ซึ่งในกรณีของตับแล้ว การล้มลงของเขาก็อาจหมายถึงชีวิตของเราด้วยเช่นกัน เรื่องราวที่น่าเศร้าเหล่านี้ทำให้คุณหมอและนักวิจัยหลายท่าน หันมาให้ความสนใจกับการป้องกัน และให้ความรู้แก่ผู้คนมากขึ้น พวกเขาเริ่มศึกษาและมองหาวิธีดูแลตับที่ง่ายและเข้าถึงได้จริงสำหรับคนทั่วไป สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่คุณหมอเล่าให้ฟังคือ ตอนนี้วงการแพทย์ไม่ได้มองเรื่องสมุนไพรเป็นเรื่องไสยศาสตร์ หรือความเชื่ออีกต่อไปแล้วครับ แต่เริ่มมีการวิจัยเชิงลึกมากขึ้น เพื่อทำความเข้าใจกลไกของสมุนไพรหลายชนิด และพบว่าสารสกัดจากสมุนไพรบางชนิด มีคุณสมบัติที่น่าสนใจ ในการช่วยดูแลตับได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณหมอเล่าเรื่องของผู้ป่วยอีกรายหนึ่งให้ผมฟังครับ ผู้ป่วยรายนี้เป็นชายวัย 50 ปี มีภาวะไขมันพอกตับในระยะเริ่มต้น เขาเข้ามาตรวจสุขภาพประจำปีตามคำแนะนำของเพื่อน และพบความผิดปกติจากการตรวจเลือด คุณหมอเล่าว่า ผู้ป่วยรายนี้ไม่ได้มีอาการอะไรเลย ไม่เหนื่อย ไม่เพลีย ไม่ได้ดื่มหนัก แต่มีพฤติกรรมการกินอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง คุณหมอเล่าว่าผู้ป่วยรายนี้ไม่ได้ให้ยาอะไรกับเขาในทันที แต่ให้คำแนะนำที่เรียบง่ายมากๆ อย่างเช่น คุณลองกินอาหารที่มีใยอาหารสูงขึ้น เปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้อง และลองหาอาหารที่มีส่วนประกอบของขมิ้นชัน หรือพืชผักที่มีสีเขียวเข้มมากขึ้นมากินดูครับ ผู้ป่วยทำตามอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้น 6 เดือน เมื่อกลับมาตรวจซ้ำ ระดับไขมันในตับของเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องราวนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า เราสามารถป้องกันและดูแลตับได้ครับ ตับกับภูมิคุ้มกันของเรานั้นทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เมื่อตับแข็งแรง ภูมิคุ้มกันของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วย และเมื่อตับทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ ผิวพรรณของเราก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะตับที่ทำงานได้ดีจะช่วยกรองสารต่างๆ ที่ส่งผลต่อผิวพรรณทำให้ผิวดูสดใสจากภายในสู่ภายนอก นี่คือเหตุผลว่าทำไม ตับกับผิวพรรณจึงเกี่ยวข้องกันอย่างที่หลายคนไม่เคยคิดถึง จากเรื่องราวของคนไข้และมุมมองของแพทย์ ผมอยากให้คุณทุกคนตระหนักว่าสุขภาพของตับไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในแต่ละวันของเราครับ วิธีดูแลตับไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและน่ากลัวเลย มันเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่น การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ หรือการขยับร่างกายให้มากขึ้น ลองจินตนาการถึงสุขภาพของคุณในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้าดูสิครับ คุณอยากให้ตับของคุณยังคงเป็นโรงงานที่แข็งแรงและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรืออยากให้มันเป็นโรงงานที่เริ่มทรุดโทรมจนส่งผลกระทบต่อทุกระบบในร่างกาย การดูแลตับก็เหมือนกับการลงทุนในระยะยาวครับ ยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับก็คือสุขภาพที่ดีในอนาคตที่หาซื้อไม่ได้ด้วยเงิน คุณอาจจะยังไม่เห็นสัญญาณเตือนโรคตับที่ชัดเจนในวันนี้ แต่เชื่อเถอะครับว่า ตับของคุณกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่ตลอดเวลา และเขาต้องการการดูแลจากคุณนะครับ การเลือกที่จะดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ คือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดที่คุณจะทำได้ เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว อย่ารอให้ตับต้องส่งสัญญาณเตือนที่น่ากลัวนะครับ มาเริ่มต้นดูแลตับด้วยกันตั้งแต่วันนี้ กดติดตามช่องตับวาไรตี้เพื่อรับข้อมูลเชิงลึกและเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณดูแลตับได้อย่างมั่นใจ แล้วพบกันใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพตับ และเทคนิคการดูแลตับแบบเข้าใจง่ายๆ สไตล์คนกันเอง อย่าลืมกดติดตามช่องตับวาไรตี้ของเราทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ